เอาเลยครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ FIFA World Channel ครับ และวันนี้ฮะเราก็จะมาเปิดการ์ดแลกเชลกันนะฮะ ซึ่งเป็นนักเตะ แอ ล พี ครับหรือว่า Royal Players นะฮะที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับสดๆร้อนๆนะ เดี๋ยววันนี้จะเปิดกี่ใบก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ไอ ดี ของผมเองนะฮะ โอ้โห เปิดของกูคนแรกเลย แม่ง จะโชคดีป่าวะ ผมนี่อยากได้เมสซี่นะ ราคาตอนนี้ต้องบอกว่าแม่งแรงมากครับ ซึ่งในอนาคตมันจะเพิ่มหรือจะลดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเกมมันจะปล่อยการ์ดออกมาแค่ไหนนะ คือถ้าทาง FIFA อะไรสามเนี่ยมันปล่อยพวกแพ็คแปดร้อยแพ็คหนึ่งพันอะไรพวกนี้มาครับ แล้วให้มันได้การ์ด แอ ล พี เยอะๆเนี่ย เดี๋ยวราคามันก็จะลงครับ ช่วงนั้นก็คือใครที่อยากจะทำทีม แอ ล พี ก็คือควรจะเก็บเกี่ยวช่วงนั้นนะ แต่ตอนนี้ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบซื้อครับ แม่งแพงเกินนะ บางตัวก็แพงไปครับ ขอเปิดทีละใบแล้วกันนะ ลุ้นๆดีใบแรกไป โอ้โห เย็ดแค่ครับ ไม่คิดไม่ฝันว่ากูจะได้ตัวละเก้าแสนเนาะเศร้าเลย ไปครับ โอ้โหสองล้านนะครับ ใครเนี่ย ดานิโล ใบสุดท้ายครับ ไอ้ดีกูทำไมเป็นงี้วะ ไปครับ โอ้ มักจิโอ โอ้ย กูเปิดไม่ได้ของดีเลยไอดีตัวเอง โอเคครับ ก็ไอดีต่อไปนะฮะ อยู่กับไอดีของคุณบูมนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะที่ให้ผมเปิดครับ ลุยเลยฮะสามใบนะไอดีกูนี่แม่งแบบไม่ไหวว่ะ โคตรเซ็งเลยนะ เปิดของตัวเองได้โคตรเหี้ยเลยครับ ของคุณบูมไปใบแรกครับ โอ้โห นี่ไง มันเป็นอย่างนี้ไง คือของคนอื่นทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ไป โอ้โห นี่ฮะ ของคนอื่นแม่งแสงรัวๆเลยเย็ดเข้ ไป โอ้โห เนี่ยฮะ ของกูแม่งไม่เคยได้ โอ้โห แล้วดูเขาได้ดิเปเป้มันธรรมดาที่ไหนอ่ะ โอ้ยอิจฉาเลยอ่ะ โอเคครับผม ไอ ดี ต่อไปนะฮะ อยู่กับ ไอ ดี ของน้อง Drive นะฮะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วก็ชื่อจริงชื่อน้องภูริพัฒน์ครับ ขอบคุณมากเลยที่ส่งมา รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะฮะ ที่ได้เปิดให้ ไอ ดี เมื่อกี้แม่งได้ต้อง หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม เข้าไปแล้ว เย็ดเค ของกูแม่งอิจฉาเลย <laughs> มาคืนความสุขให้น้องครับ ใบแรก ปัง โอ้โห เปเป้อีกแล้วเย็ดเคเป็นอะไรกับกูมากปะเนี่ย <laughs> มันให้มาเยอะเย้ยหรือเปล่าวะ ไปต่อไปครับ อือ โอ้โห วารานแม่งมาดริดคู่เลยชิบหายเซนเตอร์แบ็กมาสองตัวแล้ว ลามอสมา โอ้โห น้องแม่งได้กองหลังครบเลยเย็ดแค่ น้องครับ ทีมทีมนี่เอากองหลังแน่นเลยเนี่ยโอ้โหอิจฉาว่ะแม่งเลย โอเคครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะฮะ เราก็อยู่กับน้องหยกนะฮะ โอ้โห ในรูปภาพนี่เชียร์มาดริดด้วยนะ <laughs> กูจะได้เปเป้อีกไหมเนี่ย ชิบหายเอ้ย เอาเป็นลามอสแทนได้ไหม ไปครับ น้องหยกนะฮะ จะได้ร้อยล้านขึ้นหรือเปล่าครับ มาคืนความสุขให้ประชาชน ไปใบแรกครับ โอ้โห ใบแรกยี่สิบแปด เอ็ม นะ ซิลบาร์ครับ ไป โอ้โห น้องหยกเขาเรียกว่าฟอร์มสม่ำเสมอนะ สิบ เอ็ม ขึ้นตลอดครับ โอ้ โอเคครับ ก็น้องหยกก็ไม่น่าเกลียดนะ ดีกว่ากูเยอะเลยแหละ <laughs> โอ้โห ก็ยัง top form อยู่ครับ ไม่ได้แย่มาก โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ ไอ ดี ของคุณวีรพัฒน์นะฮะ ก็ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดใครไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ มาลุยกันต่อเลยครับ ก็จะพยายามเปิดให้ได้ตัวดีๆนะ ถ้าไม่ได้ตัวดีของ ไอ ดี ใครนี่ขออภัยจริงๆครับ แม่งดวงล้วนๆนะฮะ <laughs> ไปลุยกันเลยครับ คุณวีรพัฒน์ ไปครับ โอ้ ใบแรกครับ โอ้ ไม่ค่อยดีนะ ไปครับ ใบต่อไป โอ้โหย แบลเจ๊งนะนี้ ไปครับ โอ้โห
Surprise, motherfucker.
ต้องขออภัยคุณวีรพัฒน์ด้วยนะฮะ พลังแปดเอ็ดเรียงกันมาเลยชิบหาย <laughs> โอ้ แต่รวมๆก็ยังดีกว่า ไอ ดี ผมครับ คุณจงรู้ไว้ว่าคุณดีกว่าผมแน่นอนนะ <laughs> โอเคครับผม ตอนนี้ก็กลับมาที่ ไอ ดี ของคุณบูมอีกแล้วครับ เหมือนว่าจะติดใจนะ <laughs> มาให้ผมเปิด ไอ ดี ที่สองครับ ได้ฮะ คุณจะให้ผมเปิดก็จัดไปครับ มา ไอ ดี ที่แล้วได้อะไรวะ เปเป้ปะ <laughs> ไอ ดี นี้เอาอะไรดี ลามอสไหม จัดไปครับ ไปแรก โอ้โห ออกเลตแชมเบอร์เลนครับ ไปต่อไป โอ้โห เนี่ย คุณบูมแม่งทำบุญด้วยห่าอะไรของคุณวะ โอเคไม่เปิดได้แต่ตัว ร้อย เอ็ม ขึ้นวะ ไปครับ ไปสุดท้าย โอ้โห เนี่ย ดวงคุณดีจริงเลยนะ สอง ไอ ดี ครับ สอง ไอ ดี ไอ ดี ละ สองร้อย กว่า เอ็ม เลยนะ สุดยอดนะ สุดยอดจริง โอเคครับ ตอนนี้ก็ปาไป ไอ ดี ที่เจ็ดแล้วนะฮะ อยู่กับ ไอ ดี ของน้องนนทพัฒน์นะฮะ ก็มาลุยกันเลยครับ ใบแรก ฮึบ โอ้โห ซี เอ็ม ครับ ลีดองกุ๊ก ใบต่อไป สอง เอ็ม ครับ เวเดนเฟลเลอร์ ใบสุดท้ายฮะ ห้า เอ็ม ครับ คิสลิง เย็ดเค ก็ยังดี ก็ยังดีกับผมเยอะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็ขอเป็น ไอ ดี สุดท้ายแล้วละกันนะฮะ สำหรับ ไอ ดี ของน้องวัชรากรนะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะ ที่ไว้ใจให้ผมมาเปิดนะ จัดไปครับ ตอนนี้ราคาเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้โห ก็ยังแพงอยู่นะ ยังแพงอยู่ครับ ไปครับ ใบแรก ปิดท้ายด้วย ร้อย เอ็ม เฮือ หก เอ็ม ใบต่อไปครับ เงียบกริบ หก เอ็ม ครับใบสุดท้ายฮะ โอ้โห
Surprise, motherfucker.
สิบเอ็ม Company เฮ้ยมันถูกจังวะ ผมว่าตัวนี้มันน่าจะแพงนะ ช่างมันนะ ถูกก็ดีแล้วนะ ผมอยากใช้ ก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบ subscribe นะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะ ที่มาร่วมสนุกกันส่ง ไอ ดี มาให้ผมเปิดนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตจะเปิดเพิ่มยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันด้วยนะฮะ ใครที่กดไลค์คลิปนี้นะฮะ ขอให้เปิดได้ตัว ร้อย เอ็ม นะฮะ ทั้งหมดเลยครับ สามใบนะ สาธุสาธุนะ ขอให้เปิดได้ตัวแพงกันนะ อย่ามาเจ็บช้ำน้ำใจแบบ ไอ ดี ผมเลยครับ ส้นตีนมากเลย โอ้โห พูดแล้วขึ้น โอเค แล้วเจอกันครับ
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now.